รายการนี้เป็นรายการเฉพาะดูได้เฉพาะคนน่ารัก ฮ่าฮ่า ที่นี่เป็นศูนย์อนุรักษ์ช้างแห่งหนึ่งของอำเภอปากช่อง ซึ่งที่นี่ ได้ทำการวิจัยและอนุรักษ์พันธุ์ช้าง ผมว่าถ้าให้ผมอธิบายคงไม่หมด เราไปถามคุณครูที่ดูแลที่นี่กันอยู่เลยดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาอยู่กับคุณครูอลงกตชูแก้วแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณครูอลงกตชูแก้วเป็นผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการ กองทุนวิจัยและอนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดนครราชสีมาครับคุณครูครับ คุณครูก่อตั้งที่นี่ได้อย่างไรแล้วก็ก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งตั้งมาไม่นานนะครับประมาณ4 ปีกว่าๆแต่ก่อนหน้านี้อยู่ที่อื่นแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่
ครูอลงกตครับ แล้ว สาเหตุที่ช้างมาที่นี่มาเพราะอะไร แล้วมาทีนึงเนี่ยมาเยอะไหมครับ
12 เชือกนะเต็มที่แล้ว แล้วก็แต่ละเชือกที่มาที่นี่ ก็จะมาจาก ช้างที่ประสบปัญหาต่างๆเช่นบางเชือกก็เคย ทำงานลากไม้ จนกระทั่งหมดแรง พอหมดแรงปั๊บก็ลากไม่ได้ต่อ เขาก็เอามาฝากไว้ที่นี่ช่วยดูแลหน่อยให้อาหารการกินดีๆก็จะอ้วนท้วนแข็งแรงกลับขึ้นมาพอเป็นไงพอแข็งแรงฟื้นตัวกลับปั๊บก็ กลับไปทำงานอีกเอาแต่ก็ยังดีที่ที่นี่ได้ช่วยดูแลเขาไว้ในบางช่วงชีวิตใช่ไหม
หลังจากที่ครูอลงกตได้เล่าถึงประวัติของที่นี่ ครูก็ได้เล่าถึงกิจกรรมของศูนย์ ซึ่งนักเรียนที่มาเรียนก็มีตั้งแต่เด็กปกติ เด็กตาบอด เด็กที่มีความบกพร่องด้านการเรียนรู้ นักศึกษา ซึ่งถึงแม้ที่นี่จะใช้ช้างเป็นสื่อการสอน แต่ช้างไม่ได้สอนเราแค่เรื่องช้าง ช้างยังบอกถึงต้นไม้ สัตว์ป่า แม่น้ำลำธาร ผู้คน ซึ่งมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันอย่างเหนียวแน่นเลยค่ะ
ครูอลงกตครับ แล้วอะไรเป็นแรงจูงใจแรงผลักดันที่ทำให้ครูมาทำเรื่องช้างครับ
แรงบันดาลใจอ่ะมาจากคุณแม่ของครู สมัยที่ครูเด็กๆคุณแม่ก็พาไปดูหนังเรื่องช้าง กระดาษที่มีรูปช้างคุณแม่ก็พยายามเก็บมาฝากครู เพราะว่าแม่ครูเป็นคนชอบช้างก็เลยทำให้ครูก็ชอบด้วย พอโตขึ้นมาครูก็ได้ไปทำงานกับเรื่องขี้ช้าง ได้ไปเรียนที่ต่างประเทศก็กับเรื่องขี้ช้างนะครับ แล้วครูก็เลยคิดว่าไหนๆก็ครูก็มีโอกาสดีรู้เรื่องช้างอยู่แล้ว ก็เลยคิดว่าอยากจะถึงเวลาที่อยากจะเล่าเรื่องช้างที่ครูไปเห็นไปเจอไปรู้มาเนี่ยในต่างประเทศให้คนอื่นๆฟังบ้าง แล้วก็ได้เรียนเรื่องอื่นๆไปด้วยนอกจากเรื่องช้าง แต่เรื่องหลักก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อม
หลังจากที่สัมภาษณ์ครูอลงกตแล้ว พวกเราก็ได้ไปทำกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ การดูกระดูกและโครงสร้างสรีระของช้าง การให้อาหารช้าง การสำรวจมูลช้างและวิเคราะห์มูลช้างว่ามันสำคัญต่อธรรมชาติและระบบนิเวศอย่างไร รวมถึงความสัมพันธ์ของช้างต่อต้นไม้และป่า ซึ่งถ้าเราขาดช้างหรือป่าไป ก็อาจจะทำให้ธรรมชาติเสียระบบนิเวศ และส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับช้าง รวมถึงมนุษย์ได้
ช้างขี้ในป่าตุบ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 กี่ก้อนครับ เมื่อขี้เสร็จตุบก้อนสุดท้าย
6 ก้อน
ป่าสะเทือนไปทั้งป่าเอ๊ะหรืออ๋อ
พวกเราก็ขอขอบพระคุณ คุณครูอลงกตชูแก้ว ที่ได้มาให้ความรู้พวกเราเกี่ยวกับช้าง และพาพวกเราทำกิจกรรม นอกจากนี้ยังทำให้พวกเราได้รู้ว่า พวกเรายังสามารถมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ช้างไทยได้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวง มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว จังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งโอ้ย
ช้างส่งเสียงหน่อยลำยอง
ประทีปได้มาถึงกองทุน วิจัยและอนุรักษ์ช้างไทยจังหวัด หาอะไร อ๋อ เอาใหม่นะ งง
นี้เพื่อให้ซันนี่ได้เห็นตัวเอง เราลองซูมเข้าไปใกล้กว่านี้ไหมลูก
ช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
วันนี้ได้อะไรบ้างครับจากไปศูนย์อนุรักษ์ช้างตรงนี้ครับ
ได้เรียนรู้ว่าเรื่องการถ่ายภาพครับแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องช้างครับ
ก็ได้ถ่ายรูปครับแล้วก็ เท่านั้นแหละครับ
ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยเหรอครับเช่นไปดูพวกช้างนะครับ
ก็ดูครับแต่ส่วนใหญ่จะถ่าย เขียนคำถามเลยครับเขียนคำถามเลยครับ
ได้ข้อมูลหลายอย่างเกี่ยวกับช้างครับก็คือจริงๆผมก็ได้ยินเรื่องราวของช้างมาหลายเรื่องนะครับแต่ว่า คือพอผมไปเห็นตรงศูนย์นี้ผมก็ได้เห็นข้อเท็จจริงที่ว่าช้างปัจจุบันเหลือน้อยมาก แล้วผมก็เลยความคิดที่จะต้อง ช่วยกัน ช่วยกัน คัด
ที่เคยไปมันไม่ได้อนุรักษ์ช้างแบบนี้เป็นแค่ให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเฉยๆ
Oh my God!
รู้สึก ดีครับเพราะว่าได้ไปเรียนรู้ เรื่องช้างแบบสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วมันคืออีกอย่างหนึ่ง
ก็ประทับใจค่ะเพราะว่าคุณครูก็ใจดีแล้วก็ สอนสนุกด้วยแล้วก็ยังมีความรู้มากมายเลยค่ะ
ก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตที่เขาได้สอนช้างกันยังไงแล้วก็แบบ ในชีวิตประจำวันเนี่ยคุณครูเขาได้ช่วยอะไรกับช้างบ้าง
แล้วก็รู้ประวัติความเป็นมา รู้หลายอย่างอะ
แล้วเรื่อง มูลช้างนี่โมเรียนรู้ว่าอะไรบ้าง
เฉยๆ
แล้วโมรู้สึกไงครับ
รู้สึกเฉยๆ
แล้ว โมประทับใจที่นี่ มากไหมครับ
เฉยๆเฉยๆเฉยๆเฉย
แล้วซันนี่ได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับช้างไหมครับ
ก็ได้รู้ว่า ทำช้าง ทำ ขอนึกก่อน ว่าช้างเป็นยังไงบ้างช้างอยู่อย่างไร บางตัวก็ ทำไมช้างถึงเป็นอย่างนั้นทำไมช้างถึงเป็นอย่างนี้
오빤 강남스타일.